ล่าแค้นกระหังทมิฬ ศึกสุดท้ายของนักล่าอาคม รอยอาฆาตใต้เงาจันทร์ บ้านสันติสุข ชายป่าลึก เป็นเวลาสามปีแล้ว ที่นายฮ้อยแสง นักล่าอาคมผู้เกรียงไกร ต้องอยู่กับบาดแผลที่ไม่มีวันหาย การตายอย่างทารุณของภรรยาและลูกสาว ด้วยฝีมือของกระหังทมิฬ สัตว์ประหลาดในตำนานที่ล่ากินหัวใจมนุษย์ ในคืนเดือนแรมที่เงียบสงัด แสงกำลังแกะสลักยันต์บนไม้ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น กูจะตามล้างแค้นมึงให้ถึงที่สุด ไอ้กระหังทมิฬ วันนี้เขาได้รับเบาะแสใหม่ คือ กระหังทมิฬออกอาละวาดที่บ้านสันติสุข แสงสะพายย่ามหนังควาย บรรจุมีดหมออาคม ตะกรุดโทน และลูกปืนเงินยวงที่ลงอักขระไว้เต็มเปี่ยม พร้อมออกเดินทาง แสงมาถึงหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา เขาพบกับจ่าศักดิ์ นายตำรวจวัยกลางคน ผู้เชื่อเรื่องลี้ลับ จ่าศักดิ์ว่า บ้านสันติสุขแทบไม่เหลือคนแล้วครับนายฮ้อย มันมาเงียบมาก เหลือแต่ซาก แสงถามว่า มันทิ้งอะไรไว้บ้าง จ่าศักดิ์ตอบ กลิ่นเหม็นคาว กับรอยไหม้ที่พื้นคล้ายปีกใหญ่ๆ นายฮ้อยต้องระวัง มันเร็วกว่าที่เราคิด แสงสำรวจจุดเกิดเหตุ รอยไหม้ที่จ่าศักดิ์บอก เป็นรอยปีกขนาดมหึมาที่ทิ้งไว้บนดิน แสงสัมผัสรอยนั้น และรับรู้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่กัดกินอากาศรอบข้าง แสงจุดธูปกำยานโบราณ เพื่อกำหนดทิศทางของปีศาจ กลิ่นเหม็นคาวและไส้ที่ห้อยรองแรงนำทางแสงลึกเข้าไปในป่ารกทึบ คืนถัดมาแสงซุ่มรออยู่บนยอดไม้ตะเคียนกลางป่าช้าเก่าแก่ เขาผูกสายสิญจน์มหาปราบรอบบริเวณ ทันใดนั้นเสียงหวีดหวิวของกระหังก็ดังแหวกอากาศ กระหังทมิฬมาแล้ว มันมีปีกสีดำสนิทราวค้างคาวปีศาจ ลำตัวมีไส้สีแดงฉานห้อยย้อยเกือบถึงพื้น ผิวกายมันดำทะมึนราวกับถูกไฟไหม้ มันพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เพื่อฉีกร่างของแสง แสงกระโดดลงจากต้นไม้พร้อมกับเหวี่ยงโซ่ตรวนเหล็กหล่อที่ลงอาคมไว้ ครืน โซ่พลาดเป้า แต่พลังอาคมทำให้กระหังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสง กูไม่กลัวมึง ไอ้ปีศาจ กระหังพ่นน้ำลายสีดำเหนียวหนืดออกมา แสงใช้ผ้าประเจียดปิดหน้า ก่อนจะยิงปืนบรรจุลูกปืนเงินยวงออกไป เปรี้ยง ลูกปืนทะลุปีกของมัน กระหังทมิฬหวีดร้องยาวนาน มันเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เผชิญหน้าแห่งความแค้น กระหังทมิฬโกรธแค้นอย่างสุดขีด มันพุ่งเข้ามาปะทะกับแสงอย่างบ้าคลั่ง เล็บที่แหลมคมของมันข่วนถูกไหล่ของแสงอย่างจัง เลือดสีแดงฉานไหลซึมออกมา แสงล้มลง แต่เขากำมีดหมอเพชรกลับไว้แน่น เขารู้ว่านี่คือโอกาสเดียว ในขณะที่กระหังทมิฬกำลังจะใช้ฟันที่แหลมคมขย้ำ แสงก็ตะโกนคาถาโบราณออกมา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มีดหมอถูกปักให้ที่กลางหัวใจที่กำลังเต้นระรัวของกระหัง มันเป็นหัวใจที่ดำมืดและชั่วร้าย
กระหังทมิฬกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของมันดังสะท้อนก้องป่า ราวกับเสียงของนรก ฟู่ ร่างของมันสลายกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำที่ถูกลมพัดหายไปในพริบตา แสงทรุดตัวลงหายใจหอบ หัวใจเขาหนักอึ้ง แต่ความแค้นที่สุมอยู่ในอกก็คลี่คลายลงเล็กน้อย เขาเก็บมีดหมอ ปัดฝุ่นออกจากชุด และมองไปยังท้องฟ้ายามรุ่งอรุณที่กำลังจะมาถึง ภารกิจล่าแค้นจบลงแล้ว แต่รอยแผลที่จิตใจยังคงอยู่ แสงเดินออกมาจากป่าช้า ในมือเขากำยันของลูกสาวไว้แน่น เขาคือนายฮ้อยแสง ผู้ที่เคยสูญเสีย และกลับมาเป็นผู้ชนะในการต่อสู้กับความชั่วร้ายที่สุดในตำนาน นายฮ้อยแสงจากไปพร้อมกับความเงียบสงบในใจ เขาคือผู้พิชิตกระหังทมิฬ และพร้อมจะปกป้องโลกมนุษย์จากภัยคุกคามอื่นๆต่อไป